ที่น้องดาวได้มาร่วมทำบุญสร้างบุญสร้างบารมีนะครับ อ้วนอ้วนอ้วน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 ยะ โอ้ติดผ้าบ่ โอ้ติดแม่ควันบ่ สวัสดีครับผมตอนนี้นะครับผมก็ได้พานะครับอ่าลูกชายดาวมงคลนะครับมาสร้างบุญสร้างบารมีนะครับหน้าที่บ้านนะครับตาทิศนะครับตอนนี้ก็ อ่ากำลังคนเฒ่าคนแก่กำลังโมทนาสาธุนะครับไง นะ ของทำไม ดีใจใช่ไหมครับดีใจใช่ไหมครับ ดีใจเห็นดาวมงคลมาทำบุญด้วย เสียงร้อง โอ้โหช้างตัวนี้อ้วนมาก อ้วนหมูอ้วนเลย นะครับ ตอนนี้นะครับอ่าบริเวณนะครับบ้านตาทิศนะครับ ที่น้องดาวได้มาร่วมทำบุญสร้างบุญสร้างบารมีนะครับ อ้วนอ้วนอ้วน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แอบกินหญ้าเฮ้ยอ้วน ครับ บรรยากาศนะครับบรรยากาศนะครับตอนนี้นะครับ กำลังไลฟ์สดนะครับอ่าการทำบุญนะครับ วันนี้ ช่อง Elephant Thailand กับช่องดาวมงคลนะครับมาร่วมด้วยช่วยกัน อ่ะเอ็ดบุญพร้อมกินพร้อม เดี๋ยวนอนเดี๋ยวคนโทร เอ๊ะบ่เป็นหยังนะครับบ่เป็นหยังดอก อ้วนอ้วนอ้วนกินน่ะ ดูหน้าดูหลังด้วยอ้วนอู้ช้างเยอะมากครับ เอฟ ซี อ่าช้างนะครับ ที่เห็นที่ผูกไว้กันเยอะแยะนี้นะครับ เป็นหมู่บ้านของตาทิศนะครับ ช้างเยอะมากครับ อ้วน กินเกรงใจชาวบ้านชาวเมืองเขาหน่อยอ้วน อ๋อบรรยากาศดีใจกันใหญ่นะครับ เอฟ ซี เขาหลั่งไหลการทำบุญนะครับ อ่าหมู่บ้านนี้เขาสาธุ อ้วนอ้วนแฮ่ โอ้ กินเกรงใจชาวบ้านเขาเลย ตื่นเต้นนะหมู่บ้านเขาตื่นเต้นนะครับ เห็นน้องดาวกับบัวบานนะครับอ่าพี่เสือนะครับ ได้มาทำบุญ โอ้โหตบมือกันใหญ่อะ ยายดีใจบ่ยาย ดีใจบ่
ดีใจ
ดีใจ เป็นตาได้ไหมบ่
เป็นตาได้ไวอยู่ค่ะ
โอ้โห เฮ้ย เจอตัวเล็กด้วย เอฟ ซี มีตัวเล็กมาด้วย เจ้าขวบแล้วครับนี่
ครับสวัสดีครับสองสองเดือนกว่าครับ
ครับ บ่
น้องขวัญใจ
อะไรนะ
น้องขวัญใจ
นี่บ่น้องขวัญใจ
ครับผมแต่ก่อนขาเจ็บ
โอ้
อันนี้หายปกติ
บ่ บ่ เจอตัวจริงแล้วครับ เอฟ ซี
เจอตัวจริงแล้วน้องขวัญใจ
โอ้โหน่ารักมากคือให้คือให้กินนมนมแม่ไปจะ
นมเมมไม่ค่อยมี
บ่
น้อย
อ๋อ
ต้องกินนมเสริม
บ่นมคือใหญ่อยู่
ใหญ่อยู่แต่น้ำนมมันไม่ค่อยมี
โอ้น้ำนมบ่ค่อยออก
ครับ
อืม เจ้าเจ้าเจ้าอยู่บ้านนี้เองเลยบ่
บ้านนี้เลยบ้านตะทิศ
อื มไปกี่ไปอยู่ใส่
ที่อยู่ภูเก็ต
อยู่ภูเก็ตอืมตกงานก็เลยมาอยู่นี่อืม
ห้าร้อยคะแนนคร
อืม น่าฮักดีตัวัผู้ตัวแม่ครับ
บ
ตัวเมครับ
ตัวแม่
ขวัญใจเอ้ยขวัญใจ
อ่า
ขวัญใจจ๋า
ที่ว่าก็เจ็บขานั่นบ่
คุณแม่
ครับที่ว่าเจ็บขาหนึ่ง
จอยหนึ่งร้อยคะแนนครับ
อืม
คุณแม่รัตนาหนึ่งร้อยคะแนนครับ
ก็ตาสั่ง
คุณแม่เล็กหนึ่งร้อยคะแนนครับ
พาวิ่งหน่อย
คุณแม่แรมคุณแม่แรมห้าร้อยคะแนนครับ
น้องหยกพาขวัญใจวิ่งหน่อยเด้อ
วิ่งเหรอ
เออ
วิ่งวิ่งเล่นตามดีเหรอ
แรมเนาะ เออไป
เออพาวิ่ง
เฮ้ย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 
โอเค นะครับคุณพี่ตูนตูนสองร้อยคะแนนคร
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยัเฮ้ยยะ
บ
คอควาน
โอ้ติดผ่าบ่
ติดติดคอควานแห้ง
ชัดติ
โอ้ติดแม่ควันบ่
มอควานคอควานติดหมด
ชัดติภา
ยะ
สองร้อยคะแนนครับ
ก็ท่าว่ะ โอ้โหท่านผู้ชมดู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 โอ้ยน่ารักมากโอ้โอ้โอ้
โอลิดุมนะครับ
ยะ
หนึ่งพันคะแนนจ้า
อ่า อ่า เออขี้เล่นมากเลย ไอ้ยะ
คุณแม่สมจิตสองร้อยคะแนนค้รับคุณแม่สมจิตอามาศ
โอ สบาย
หนึ่งร้อยคะแนนครับ คุณแม่ไม้สองร้อยคะแนนครับ คุณพี่ละอองดาวสองร้อยคะแนนครับ คุณพี่ชัญญาสองร้อยคะแนนครับ แม่หน่อยหนึ่งร้อยคะแนนครับ คุณแม่น้ำหนึ่งร้อยคะแนนครับ แล้วก็คุณแม่น้ำ แอลเอ็ม
เฮ้ย
ทีอีกคนหนึ่งนะครับ
เฮ้ย เฮ้ย
หนึ่งร้อยคะแนนครับ
เฮ้ย อุ้ย
มาสิมานิสาหนึ่งร้อยคะแนนครับ
อุ้ย โอ้โอ้โอ้
คุณอรัญญาหนึ่งร้อยคะแนนครับ
ยะ น่ารักมาก เอฟ ซี แน่แน่นอนแน่นอน
หนึ่งร้อยคะแนนครับ
น่ารักมาก เดี๋ยวมูดาวคงจะมีน้องแบบนี้ไหม
พี่เจี๊ยบสองร้อยคะแนนครับผม
เออ
โอ้สาธุสาธุเลยคุณแม่รัตดาหนึ่งร้อยคะแนนครับ คุณแม่อิงสองร้อยคะแนนครับ
ยะ ยะยะกินเป็นแล้วบ่
ธนาคารธกส
ว้า
ธนาคารธกสครับ
เอ้ยจ้ะ
แม่ ธรรมกร สองร้อยคะแนนครับ คุณแม่บุญกร
อืม
สองร้อยคะแนนครับหนึ่งร้อยคะแนนนะครับ
น่ารักมาก เอฟ ซี
คุณแม่บุญกรหนึ่งร้อยคะแนนครับ
จ้ะ จ้ะ ยะ
คุณแม่ นิ
ตาเหลือกตาเหลือก
นิรันใช่ไหม นิรันหนึ่งร้อยคะแนนครับ นี่ครับเลขบัญชีอยู่ตรงนี้นะฮะคุณแม่หนึ่งหนึ่งร้อยคะแนนครับนี่ช้างก็ได้กินยากเลยนะครับแม่แม่ครับผมคุณแม่เหมียวพรสุดาหนึ่งร้อยคะแนนครับ คุณแม่ไฉไลหนึ่งร้อยคะแนนครับ
ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ภาคภูมิใจนะครับ ที่พาลูกชายมาสร้างบุญสร้างบารมีกับแม่แม่ เอฟ ซี นะครับที่ณที่บ้านนะครับตาทิศนะครับ อ่าใกล้ๆหมู่บ้านช้างนะครับ ผม ก็ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ที่ร่วมด้วยช่วยกัน อ่าทำบุญในครั้งนี้นะครับ โมทนาสาธุบุญครับก็อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม ช่วย subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้กับช่องช้างพาดำคนผู้สายบุญสร้างบารมีกับแม่แม่ เอฟ ซี นะครับผม
พัน ห้าสิบแปดบาทครับผม เอฟ ซี น้องบัวน้องดาแล้วก็ เอฟ ซี ช้างลุงเชือกนะครับ ได้
ร้อยบาทคุณยาย
ทำบุญ
สองร้อย
เท่าไหร่เรื่อยๆลืม
ก็หมื่น
เท่าไหร่แล้ว เก้าหมื่นเท่าไหร่ เก้าหมื่น
เก้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบแปดบาท
โอเคเก้าหมื่น
หนึ่งพัน
หนึ่งพันสองร้อย
ห้าสิบแปดบาท
ห้าสิบแปดบาทครับผมสาธุ
หาเลยหาเลย นะครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่ร่วมกันทำบุญนะครับ ได้เวลาแล้วเดี๋ยวเราก็จะพาน้องดาวแล้วก็น้องเสือ กลับซุ้มก่อน เก้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบแปดบาทนะครับ สาธุจ้าสาธุจ้าโอเคครับผม อ่ะ เอ๊ะมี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 ตัวแทนไหมครับ มีตัวแทนไหม
มามา
ขอ ขอให้คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี นะครับ
ครับผม
จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผม
ครับ
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะครับ ผมขอบพระคุณครับผม
สาธุสาธุ
ด้วยจ้าคุณแม่ขอให้มีมีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะขอให้ เจอแต่สิ่งดีๆ มีแต่ความสุขตลอดปีตลอดไปค่ะ
แล้วขอขอบคุณแม่ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ช้างเชือกไหนเชือกไหนนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับวันนี้ที่ร่วมทำบุญด้วยกัน อ่ะ กลับบ้านแล้ว